ครูมาดครับสอนมวยครับ
ครับ ต่อยไม่แรงไอ้ปั๊บมายืนใหม่ มาต่อยเก่งเลย วันนี้ต่อยไม่แรง มึงเก่งดีๆนะมึงเก่งดีๆนะกี่ที
แรงยอมท้องไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้ กูหนูปวดท้อง
ขายก่อนขายก่อนเฉย
คนที่เก่งที่สุด
มึงก่อนเลยมึงแถวหน้าก่อนเลย
10 ปี
20ป่ะ มึงหายใจด้วยนะไม่หายใจมึงตายนะ20ไป 1 2 3มันเก่งให้ดีนะ
ใกล้ท้องระเบิดเลย
20 นะดันด้วยอามถอยหลัง พร้อมยังจับเวลาเอามา
ถอยแล้วถอยแล้ว1,000
อุ้ย3 4 4แล้ว
ต่อยดีกว่านี่ มันต่อยแทบไม่โดนอ่ะ
ยกแขนไม่ขึ้นแล้ว <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
เอาหมดเวลา ไอ้ก้าวหลุดเส้นแพ้เลยคือ เหยียบเส้น มึงเหยียบแค่เหยียบกลางเลยนี่ กลางเลยกลาง
กลัว
ใครหลุดเส้นแพ้เลยนะ วิดพื้น10 ที หลบให้ทันนะออกข้างอย่าไปถอยหลังนะถ้ามึงถอยหลังมึงออกนอกเส้นแน่เนี่ยแค่เนี้ยไปปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยขา ไอ้ขานี่จะหลุดแล้วเนี่ย
Okay.
หนึ่ง กูมาหลบไปตรงไหนอ่ะ กูมาเห็นหลังเปล่า โอ้ย
ลิง ไม่ใช่ลิงล้มแล้วเนี่ยลิงล้มแล้ว
เมนี่ กูมาจะคุยใหม่ นี่ปั๊บปั๊บปัดหลังปั๊บหนึ่งสองลุกปั๊บปั๊บปั๊บมืออย่าตกนะ กูมาประตูเชิงใหม่ มาไปหลบหมัดหนึ่งสองลุกก็ประคัด ปั๊บ ฮึบปั๊บ ฮึบปั๊บ ฮึบปั๊บปั๊บ อีกทีฮึบปั๊บปั๊บ กูมาต่อย10 หมัดนะ น้องเบหลบเองกูมาอาจจะต่อยตรงก็ได้อาจจะต่อยฮุกก็ได้นะน้องเบดูด้วยนะพร้อม10 หมัดนะ1 2 3เนี่ยน้องเบดูน้องเบตาดูหมัดกูมาดด้วยดิ กูมาดไม่ได้ต่อยเร็ว กูมาดไม่ได้ต่อยเร็วนะอย่าถอยหลังคือ หนึ่งสองฮุกตรงตรงตรงฮุกดูด้วยดูด้วยไปแล้วไปดูด้วย อย่าถอยหลังอย่าถอยหลังไปแล้วโอ้ยโดน อึ๊บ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 นั่นแหละเห็นไหมน้องเบย์ถอยหลังไปเนี่ยน้องเบย์น้ำหนักอยู่หลังหมดเลยอ่ะถ้าน้องเบย์อยู่หน้า เราจะถอยหลังเราก็โยกได้หมดแต่ที่โยกไปเนี่ยไปไหนไม่ได้ โยกให้ดีนะครูมาต่อย10 หมัดนะ หนึ่งสองสามสี่ตามองด้วยฮึบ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 อะไรเนี่ยน้องเบย์ยืนนะน้องเบย์ยืนหลังไม่ดีไงน้องเบย์ยืนแล้วจะหงายหลังอย่างเดียวเลย
โดน
น้องเบย์ลองต่อยครูมา10 หมัด เห็นไหมครูมา เห็นไหมครูมายืนโยกเนี่ย น้องเบย์ต่อยให้โดนดิ ต่อยให้โดนดิ ถ้าครูมาต่อยนี่น้องเบย์ต้องไปนู่นครูมาต่อยนี่น้องเบย์ต้องออกซ้าย นะใหม่นะยืนใกล้ๆไม่ต้องไปกลัวโดนครูมาไม่ได้ต่อยแรง ทิ้งน้ำหนักให้ดีน้ำหนักไปข้างหน้าไปแล้วฮึบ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 ตามองด้วยตามอง ตามองไปด้วย ฮึบ ฮึบฮึบ ครูมาผลักน้องเบย์ล้มละ
ไปเลยไป เศร้าย่านไหนเศร้าย่านนั้นเด้อ กันว่าเศร้าก็ต้องเศร้ากันว่าเศร้าก็ต้องเศร้า
หมอ
สอนมวย